งามเนาะ เออ ไม่รู้จะไปทำอะไรแต่ไปซื้อติดบ้านไว้หน่อยก็ดี
ทำไมไม่มีเหรอ
ตำรุงตำรุง โอ้มีน้ำใบยะนางอยู่เอาน้ำใหม่ไปแกงกันนะ
เลิฟเลิฟใส่
ห้าบาท แกงสักถ้วยอยู่นะ
อะไรเขาก็เก็บหมด ไฟเออมันกินไฟไฟเข้าไปตลอดเอาวางไว้ตรงนี้เผื่อ
อืม
ป้าสิบห้าบาทป้าดู ป้าสิบห้าบาท
โลจักบาทนะบกม่วงมันบ่เนี่ย
โลเท่าไหร่มะไฟ
รถไฟโลสี่สิบบาท
แม่ค้าโลจักบาท
ใช่โลสามสิบพูดผิด
ตังตกเนี่ยห้าบาท
ฮะ
อะ โลยี่ห้าจ้ะ
บักม่วงยัง
เปรี้ยวป่ะ
ไม่เปรี้ยวนะ
อันนี้
อันนี้น่าจะม่วง
อยากได้เปรี้ยวนะ
น่าจะเป็นมะม่วงมัน
มันกันไม่เปรี้ยวมาก เปรี้ยวอยู่แต่มันเปรี้ยวไม่มากเลยจ้ะ
ก็หามึงโอนมาละสิบห้าบาทกูว่าเอาสามในสามอย่างยี่สิบ
หวานค่ะ
นั่นยัง อุ้ยพริกขี้หนูอ่ะอยากได้อ่ะ
นี่เลยพริกขี้หนู
เออเม็ดเล็กดีอ่ะ ตำน้ำพริกกะปินะโอ้ยเลิศ
ถูกต้อง
อืม
เอาข้างล่างอ่ะ
นะ
นี่นี่ตรงนี้อันนี้สดๆนี่
นี่เหรอ
ว่าตรงนี้ตุ๊กแกงเขียด
ป ลาะไปแล้วแกงแกงแกงทั้งหน่วยเลยเด้อยาย <laughs> บ่ต้องหั่น ไอ้นี่รวมเหรอ
ถามได้บักแตงไก่อ่อน
น่าจะรวมนะ
ต้องกินน้ำพริกอร่อยนะยาม
หืม
หวาน
ใช่
หวานหวาน
หนูเมาหนูเมาเงินพ่อบัลละสู
ถามจะทำเลย
เออโอ้ยถุงกระขาด
อะไรอย่างไรอย่างละเป็ก มันต้องงอให้หนูด้วย
ถุงขาดไหมค่ะไม่ค่าจานอ่ะ
สามอย่างนี้ไง
บอมันขาดแหม เดี๋ยวสามอย่างยัง อันนี้สามอย่างละยี่สิบแล้ว
ใช่
เอางอให้หนูด้วย
เดียวกันแต่อันนี้มันสุก
เอางอเอา เอา
เฟรม ดึงผักกาดอันนี้ให้ให้ยายหน่อย เออนั่นแหละเออ
เรียกน้องนอนอย่างนี้ นี่แหละฉันหา
โอ้ยมีเหือมีแห้งมาเนาะ
หากินถั่วกินมันนี่แหละ
อืม
มันนี่แหละดีแล้ว
จ้า
เอามาอีกถุงนึง
ร่อยมันขาวๆเล็กๆเนี่ยมันเป็นมัน
ดึงมาโลดอันไหนก็ดึงมาโลดเออ
เป็นเท่าไหร่ของหนูหนู ของไม่เอา
นี่ใช่สามอัน
โอ้ยถุงกระได
จ้านี่นี่
กาสิบ่ขายบ่ถุง
อันนี้ห้าสิบ อันนี้ห้าสิบอันนี้กว่าไปเลยเป็นร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวกันเด้อ
อ่า
ร้อยสี่สิบ
ไอ้นี่
อ่า
อันนี้อีกสี่สิบร้อยแปดสิบค่ะ
ยี่สิบ สี่สิบ
ร้อยแปดสิบ
หกสิบห้า
บอกนี่แหละว่าไม่เอาอะไรเลย
เอ้าเมื่อกี้เห็นตักแกะซื้อข้าวโพดตรงไหน
ไม่
อ่ะ
นี่ไงข้าวโพด
ไหน
โอ้ย่างไกลไปไกลมาก
อะไรนะพูดไม่ขับไม่เอาแต่ให้ไปเพื่อนนะ
ฮะ
แล้วก็ไปก่อนเพื่อน
โอ้ย
มองเออได้ที่มันสวย
สามสิบ เหลือบ่เฟม เหลือบ่เฟมเหลือบ่
สามสิบบาทค่ะ
เดี๋ยวเอาวงมองจากสามสี่หน่วยมา
เออแตงโมลูกละค่ะ อันนี้ไหม
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ
ห้ากัน
มาเด้อมาเด้อบ่ได้พันมีกับเขาว
สามห้าลูกสาม
มุดจอมาซื้อได้เลยจ้าเดี๋ยวเพิ่นสิไปปลาเด้อ
เอาวันลูกใหญ่จะใหญ่ คนละเบอร์ เอาลูกนี้เอาลูกนี้ดีกว่าจะเอานี่ แล้วก็ได้อะไรอีกจ้ะ เอาใส่ถุง
อ่ะแม่ค้าช่างจ้ะ อืม สั่งเขาเถอะ ถุงไงบอกให้ถุงหน่อยให้ถุงซ้ำกัน
สี่สิบห้าบาทจ้ามา
ถุงนี้ถุงใหญ่
ป้า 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 แตงแล้วก็นี่ก็นี่นะ ไม่เขียน
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว
ป้าไม่ได้ดูหรอกลุงเขาเป็นคนเขียนให้จ้าจ๋าเขาไม่ได้เขียนโอเคไปเลย
เออไม่เขียนนะ เอาอะไรดีวะ จ้า
ยี่
เขาไม่ได้ไม่ได้ดู
ยี่สิบ
อ่าเรื่องของใครจ้ะ
ข้าวโพดดีกว่ามั้ง
มามาคิดจังสี่ร้อยอย่างเดียว
ได้
ได้ยัง
ยี่สิบ
ได้เงาะกำลังลังเลอยู่ว่าจะเอามังคุดหรือแตงโมดี
ยี่สิบหกสิบเอ้ยสี่สิบโอ้ย
เอาไปนี่เอามาวางให้ชิมได้ก็ทำไม
สิให้กำไรเขา
ใครที่ได้เด็ดชิมได้ว่ามันอร่อย
สี่สิบ
ข้าวโพดก็มึงสั่งเดียว
อันนี้สี่
ไม้หมดแล้วข้าวโพดหมด
มันมีแค่นั้นละมั้ง
ไม่ใช่
ไอ้ช่างมะม่วงเท่าไหร่
มะม่วงอะช่างแล้วสี่สิบห้าบาท
มันมีอยู่ด้านด้านไม่มีเม็ด
สี่สิบห้า
ค่ะ
ไอ้น้ำ
อันนี้เท่าไหร่
มันมีด้าน
เอามา
เท่าไหร่เดี๋ยว
ด้านนึงไม่มีเม็ด
ไอ้นี่สี่สิบไอ้นี่
เป็นแปดสิบห้า
แปดสิบห้าไอ้นี่สามสิบ
กับสามสิบแปดสิบ เก้าสิบร้อยร้อยสิบห้าบาท
ร้อยสิบห้าบาทโอเคจ้ะ
จ้า เนี่ยค่ะร้อยสิบห้าบาทจ้า
เท่าไหร่นั่นระยะ
ขอถุงไงฮะ
ใหญ่ไม่มีอันนี้ใส่ได้สอง
มะม่วงโลเท่าไหร่
มะม่วงโลเท่าห้าบอก
อันใส่ได้ ห้าจ้า
โลยี่สิบห้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออยี่สิบห้าบาท ซื้อไว้ให้จังหน่อยมันกิน
มันแสบบ่ฮะ
แตงโมนี่ลูกละอันนี้อันนี้
มันน่ามันน่าจะไม่เปรี้ยวนะมะม่วงเนี่ย น่าจะเป็นมันๆน่ะ
เอาสิบห้าบาทเอาเอาไป
เท่าไหร่เกาะ
ฮะ
เท่าไหร่เกาะ
ร้อยสามร้อยก็อย่างนี้อ่ะ
ร้อยสิบห้าบาท
เออก็เราก็ทำไปไป ไป ไหน โอเคงงนั้นสามพันบาท
นี่ของหนู
แต่
เอาเหรียญยืดใส่ละบาทนี่
ห้า
ชอบกินเค็มเค็มไม่เอาอ่ะ ไม่เล่นกับใคร
ร้องช่างแล้วเหรอ สั่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
หนูหนูเอา
อะไร
มังคุดโลนึง
เขาเลือกเอาสิลูก
เอาก็เอาเลือกเอาเองที่ทำมังคุดค่ะ
เอาผงลูกนึง
ค่ะแล้วเป็นของใครอีกนะ
มีใบอีตูปะ เอาไหมใบอีตูน้ำเนี่ย
อ่ะอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ่ะ
ไม่ไม่เอาเอาสามอย่างผักบุ้ง
ไม่ก็ไปอันนี้เอาห้าบาทเป็นยี่สิบบาทเลยเมื่อกี้สิบห้า
สี่สิบ
ไม่ไม่เดี๋ยวเอานี่ด้วยเอาผักบุ้ง
บาท เอออันนั้น
ผักบุ้งสองกรัมเลย
สองสามสี่ห้า
อ้าวก็เป็นเมื่อกี้นี่เป็นยี่สิบเป็นสามสิบ
อ้าว
จับนี้มันหยิบแล้วมัน
ห้าร้อยสามห้า
อ่ะ
นิ่มๆสิ
ทีนี้ร้อยสิบห้าบาท
ถ้ามันแข็งมันสิ
เป็นร้อยสามสิบห้าบาท
แม่ชอบลูกเล็กๆเล็กแปด
มาได้แล้วค่ะ
อืม
อ้าว
แปด
ร้อยสามสิบห้า
ห้าบาท
ร้อยสามหาเอาเอาหอมแดงเอาหอมแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เป็นร้อยห้าห้า
เป็นเดือน
ร้อยสามห้าเป็น
ทีละคน
อ่าอันนี้ไปก่อนจะเอาหอมแดงเหรอ
กินเป็น
มา
ยี่สิบบาทนะ
เออเออนั่นแหละเอามา
ก็มีอยู่
คอยก็เกินงบตลอด
เยอะมาตลอดอ่ะ
เออโอเค
ค่ะ อ้าว มาพูดจ้าอ่ะค่ะอ่ะ
เอามา โอ้ยบัดนี้ พลุงพลังเลยเนาะบัดนี้ลูกขาด
เดี๋ยวไม่เห็นนะ